สวัสดีครับผมพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Outlaw เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว combo skill ชุดที่ 8 ของผมนะครับ ลองดูกันนะครับ นี่เป็นชุดนี้นะครับ มี Shackle นะฮะ เป็นโซ่ที่ตรวนนะฮะ Poison Area นะฮะ Lightning Ball นะฮะ แล้วก็ Burning Bullet ไปลุยกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอะไรเนี่ย Sapphire นะฮะ Sapphire ลุยกันเลยนะครับกับเกมแรกนะครับ combo นี้จะเจ๋งหรือจะร่วงยังไงไปดูกันครับ เอา rank เป็นเดิมพันนะฮะ <laughs> ไปครับ โอ้โห น่าจะเจอของแข็งตั้งแต่ตาแรกๆเลยมั้งครับเนี่ย แรงนี้ก็สนุกสนานเฮฮานะครับ ปล่อยดาวเข้าไปทักทายก่อน จริงมันอยู่ที่จังหวะด้วยนะฮะ โชคดีหลบ โชคดีเขาเหยียบโดนก็โอกาสได้เยอะนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยโชคดีนะครับ skill พิษนี่ยังไม่แรงนะ ถ้า skill พิษแรงนี่จังหนับนะฮะ ถ้าเลเวลสูงผมนี่จังหนับเลยนะครับโอ้โหผมเจอ skill พิษเลเวล8โคตรแรงนะครับปะ ยังถือว่า ฟลุกไปครับตาแรกไปตาที่2ครับ มาครับตาที่2เจอกับคนไทยเช่นเคยนะครับโอ้ยโอ้โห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  ใจร้อนนะครับ ก็ combo นี้ผม แนะนำเป็นตัวละครตัวที่ผมเล่นอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตายมันทำให้พื้นที่แคบลง นี่ถ้าใช้แล้วเขาพื้นที่เหลือเยอะเราก็ค่อนข้าง ปิดจ็อบได้ยากนะครับนี่เขายิงมารัวๆเลย มันเต็มช้ามากก็ต้องโดนสักทีหนึ่ง ไม่ได้ตั้งใจโดนหรอกนะครับ โดนอีกสักทีหนึ่งจะเป็นไรนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยนะเนี่ย โอ้ย ผมกับโดนถ้าไม่ตายเขา เป็นการผสมผสานกันได้ลงตัวนะฮะ <laughs> มาครับตาต่อไปตาที่3จริงๆไอ้ท่าดาวนี่ผมก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ แต่3ท่าโอเคแล้วคอมโบชุดนี้ เดี๋ยวต้องลองดูนะฮะว่า ต่อไปผมจะมี skill อะไรมายังไงฝากกดติดตามพ่อบ้านเล่นเกมด้วยนะครับโอ้ย ก็มาเล่นเกม Outlaw กันยาวๆเลยครับ เอาก่อนเอาก่อน โอเคตัวนี้ก็เพิ่มเลือดได้นะครับโอ้โหโอ้โหไม่ได้ใช้แน่เลยผม เอารอดเฉยเว้ย ขอท่าไม้ตายหน่อย โอ้ย เฮ้ยเขาใส่2ชุดแล้วอะ โอ้เขาใส่ผม2ชุดแล้วนะครับ เอาเท่าที่เราทำได้เอา โอ้ยเจ็บ แล้วทำไม cooldown ของไวจังโอ้ยเจ็บ จะเพิ่มเลือดก็ได้นะครับเพิ่มดีไหม เพิ่มดีไหมเพิ่มดีไหม ไม่เพิ่มครับไม่เพิ่มครับลูกผู้ชายพอ เกี่ยวไหมเนี่ย cooldown โคตรไวนะเอาครับสู้กันครับ สู้เท่าที่สู้ได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็เสร็จแน่ครับผม ยืนเผลอโดนไอ้เลเซอร์ได้ยิงก็ร่วงแล้วครับ อุ้ยนั่นไงครับ สะดุ้งเฮือกไปทีหนึ่ง เรียบร้อยไปในตาที่2เฮ้ยหรือตาที่อะไรตาที่3ไปครับตาต่อไป ก็แมตช์นี้เรามาเล่นกันเวลา 6:30 นนะครับ ก็ยังรอประมาณ20วิเหมือนเดิม <laughs> โอ้ยแหมหลบก็ไม่โดนแล้วเมื่อกี้ จริงๆไอ้อันสุดท้ายนี่ แทนดาวนี่เป็นไอ้ skill นกก็น่าจะโอเคนะฮะ แต่รีวิวแล้วก็เราต้องเล่นให้สุดนะฮะ10 ตาไปเลย เฮ้ยทำไมได้ถ้าไม่ตายไวจัง ไปครับปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งนะครับ โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ ถ้า skill พิษเราแข็งแกร่งกว่านี้น่าจะแบบ อัพพิษดีกว่าอัพพิษดีกว่า ชวับ เอาใช้เลยแล้วกันเมื่อกี้มือไปโดน เย่ ไปครับ ตาที่5นะครับตาต่อไป มาครับเจอกับพี่น้องชาวไทยของเรานะครับ N7 นี่ชื่อเท่ๆนะครับ แล้วคนที่ผมเพิ่งเคยเจอมั้ง เรายังไม่เคยเจอกันเลย เจอคนไม่ซ้ำด้วยดีใจนะครับ เฮ้ย ว้ายตกกระจายหมดเลย ไปใส่เลยแล้วกันนะครับ ใส่เลยแล้วกันนะครับ กดอัตโนมัติไปเลยครับ เผื่อเขามาเดินติดโซ่เราแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย เขากระชากโดนผมทั้งสองที เกือบโดนคอมโบชุดใหญ่โอเคนะครับยังชนะอยู่ เกือบไปแล้วเกมต่อไปครับ ไงถ้าเป็นสีอื่นอะ มาครับ เจอกับคนไทยโอ้ยตกใจหมดเลยนะฮะ ชุบชุบชุบหลบไปก่อนครับชุบชุบชุบ เฮ้ย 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 โอเคครับถ้าจับคู่ประมาณนี้ยังพอสนุกนะครับ <laughs> ดีเจอระบบจับคู่ไปสูงๆไป เราก็ต๊อแต้นิดนึงนะฮะจ้าเอ๋ลูก นะครับเอายังไงก็ต้องเอาท่าไม่ตายก่อนครับเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเล็งกันนะครับ เล็งครับ เล็งครับ เนี่ยครับเราตึงเขาได้แล้วแต่ว่าผม skill เรายังแบบ damage น้อยนะฮะ ถ้า damage เยอะๆอาจจะจบได้ในช็อตเดียวนะครับ เป็นไงครับ combo นี้ก็น่าสนใจนะครับ ไปตาต่อไปครับ มา เจอเกมเร็วนะครับเกมเร็ว เกมเร็ว monster เราไปแล้วครับยืนแป๊บเดียว โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บจุงเบย ไป ครึ่งครึ่งครับครึ่งครึ่ง ทำอะไรผิดพลาดไปวะเนี่ยจริงผมน่าควรจะปล่อย skill down นะครับ มาแล้วมาแล้ว3เฮ้ย ไปครับไปครับไปครับโอ้ยโอ้โห สุดยอดเชื่อเฉือนกันแบบ จริงๆเลยนะฮะจังหวะนี้ ฉิวเฉียดครับมาเกมต่อไปครับเรา โอ้เราเริ่มเจอ พี่น้องชาวไทยหลายท่านแล้วนะครับช่วงนี้เย่เย่ดีใจจัง โอ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้มันทำให้ผมเดินช้าโอ้ยโดนด้วยโอ้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว สัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเรา คอยปกป้องและรับกระสุนแทนเราได้ <laughs> หลบไม่ทันโอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บหัวใจ ใส่ให้หมดนะครับ ดูดิครับมันหนืดน่ารำคาญมากเลยฮะไอ้ skill โซ่เนี่ย เอาเลยไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาเลยนะครับผมปล่อยรัวๆเลยกันนะครับ โอเค หน้าแรกนะครับ เกมต่อไปครับ โอเคเจอคนไทยอีกแล้วเย่เย่นะฮะดีดีผมชอบ เล่นกับคนไทย โอ้โหรอดตรงกลางมาได้ไงเนี่ย ไปอีกแล้ว ทำไมลูกรักเรามันเปราะบางอย่างเงี้ยเวลยังน้อยอยู่นะครับ อยากจะรับกระสุนแทน <laughs> ไปอีกแล้ว <laughs> ทำไมมันไปไวจังวะ เฮ้ย เนี่ยครับมันหนืดนานๆนะผมว่ามันหนืดจนแบบ เนี่ยเดี๋ยวครับเห็นไหมฝั่งเขาติด เย่ ถือว่าวงเวทพิษมันเข้าไปอยู่ใน ของคอมโบของเราพอดีนะครับ แล้วเราก็เจอกันจนได้นะครับ <laughs> โอเคสวัสดีไว้เลยนะครับนี่เจอกันเกมที่10อีกแล้วนะครับ เกมสุดท้ายของเรา ผมสู้เขาไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเราก็จะเล่นอย่างเต็มที่นะครับ เราอยู่กิวเดียวกันแล้ว <laughs> ทำไมกิวเดียวกันต้องมาต่อสู้กันด้วยล่ะ อาจารย์ผมนะนี่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เขาหลบแบบดิจิตอลนะครับ นี่ผมก็เจอของแข็งจริงๆ ไม่โดนสักยศหนึ่ง เนี่ยนะครับคนเก่งมีเยอะนะครับเกมนี้ ผมใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้ใช้ รีบใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ได้ใช้ ใกล้ละสงสัยใกล้ละ ตัด skill ม่วงเดียวเรา ไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับก็ยังสู้ไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ สนุกสุดๆไปเลย อัปเตอร์คุงนะครับโอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้เราก็ เล่นไป10ตานะครับ8-2นะฮะแพ้2ตาเนาะ ก็ยังโอเคนะครับกับ skill combo ตัวนี้ ไปลองเล่นกันได้เลยนะครับใครมีแต่อันนี้เดี๋ยว งวดหน้าผมคงจะเปลี่ยน นิดหน่อยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเล่นเกมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ